English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X มาลดีฟนะคะคุณผู้ชมถือเป็นแหล่งดำน้ำระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงการดำน้ำการดำน้ำมี สอง ประเภทด้วยกันนะคะ การดำน้ำลึกเขาเรียกว่า scuba diving ส่วนการดำน้ำตื้นนี่นะคะเขาเรียกว่า snorkeling ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ดำน้ำกันดีกว่า ท่อช่วยหายใจนะคะ จุดนี้เขาเรียกว่า snorkel snorkel หน้ากากเขาเรียกว่า mask mask ตีนกบ fins fins เสื้อชูชีพเขาเรียกว่า life jacket life jacket โลกใต้ทะเลนี่มันช่างสวยงามน่ามหัศจรรย์จริง ๆ เลยค่ะ It's fantastic It's fantastic มันช่างสวยงามน่ามหัศจรรย์ ถ้าอย่างนั้นนีน่าไปดำน้ำต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย On tour ที่มาลดีฟวันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ